ต้องบอกว่าชาวเน็ตค่ะแห่ขุดโพสต์ของหนุ่มกะลานะคะก็เล่าว่าสมัยที่ยังไม่มีอะไรถ้าไม่มีจูนเพ็ญชุลีเนี่ยคงไม่มีวันนี้หรอกสำหรับเรื่องราวนี้ค่ะนักร้องอย่างหนุ่มกะลาที่มีการฟ้องนะคะว่าภรรยาเนี่ยมีการยักยอกเงินบริษัทแล้วก็โอนเข้าบัญชีตัวเองกว่า16 ล้านบาททำให้มีประเด็นต่างๆนานาตามมาแล้วก็มีชาวเน็ตขุดคลิปขึ้นมานะคะคือโพสต์ที่ทั้งคู่สมัยยังรักกันแล้วก็เคยโพสต์เกี่ยวกับการจัดการปัญหาเรื่องเงินนะคะเรื่องหนี้สินรุมเร้าอะไรแบบนี้คือแน่นอนว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มกะลาเนี่ยเคยโพสต์ในวันครบรอบแต่งงาน7ปีบอกว่าครบรอบแต่งงานมา7ปีแล้วก็คบมา21ปีละเวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆเผลอแป๊บเดียวครึ่งชีวิตแล้วที่เราคบกันมาขอบคุณสำหรับทุกอย่างผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากมายเหลือเกินในวันที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยหนุ่มจะไม่มีวันนี้จะไม่เข้มแข็งแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาได้เลยถ้าไม่มีกำลังใจจากจูนแล้วหนุ่มเนี่ยก็ไม่มีทางเดินมาได้ไกลขนาดนี้แน่นอนถ้าไม่มีจูนขอบคุณสุดหัวใจรักเสมอแล้วชาวเน็ตค่ะก็มีการไปขุดโพสต์เก่าๆในปี 2019 ของคุณจูนเพ็ญชุลีเหมือนกันนะคะมาแชร์ย้ำๆระบุบอกว่าตอนนั้นคือเธอนะคะโพสต์บอกว่ายังจำวันนั้นได้ดีอะเราสองคนนั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าเราเนี่ยเหลือเงินสำหรับค่าใช้จ่ายประจำเดือนแค่3เดือนเท่านั้นไหนจะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถค่าน้ำค่าไฟเงินเดือนพ่อแม่ค่าใช้จ่ายอื่นอีกมากมายตอนนั้นประหยัดมาก เราเนี่ยอดไม่เป็นไรแต่ว่าพ่อแม่ต้องอิ่มทุกอย่างนะต้องเหมือนเดิมหนี้สินก็ต้องห้ามผิดนัดชำระเพราะว่ามันจะทำให้เสียเครดิตในระยะยาวจำได้ว่าทำบัญชีเนี่ยละเอียดยิบเลยจัดลำดับความสำคัญบริหารทรัพย์สินที่มีอยู่จนรอดมาได้โดยไม่ต้องมีใครเดือดร้อนเราเชื่อในความดีเชื่อในความกตัญญูเชื่อในบุญเชื่อเถอะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าของจริงอ่ะมันต้องกลับมาได้สิมันต้องรอดสิหลายๆคนก็เห็นว่าโพสต์ทั้งสองคนที่ย้อนไปในอดีตที่ยังรักกันดีอยู่นะคะคือกว่าจะผ่านเรื่องราวมาได้เนี่ยคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ